บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า ThanitpongMethipisit ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจตลิเขวิมาเน ทิเประเถจคาเมตรุวนาคหเนแขวตุมหิเขเต ภุมาเจียนตุเทวาชลัทธรวิสเมยขคันธพนาคา ติทันตาสติเกยังมุนิวรวจนังสาธุโวเมสุนันตุธัมมัสสวกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวกาโล อยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทสวดมหากรุณิโกนาโถอิติอาทิกาคาถา มหากรุณิโกนาโถอัฏฐายสัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโห มาโหตุสัพพุปัทถวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิโลตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิมจามเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกตตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนยะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตาโตโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิโลตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกตตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนยะภิกขุสังคัญจะยานูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกเมตวาภควโตสาติเกปเจกคาถาภาสยามติอัตโขตาเทวตาสยถาปินามะพลวาปุริโสสมันชิตังวาผางปสาเรยะปสาริตังวาผางสมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุรังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกยาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิตัตระภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสารถิวะเนตานิขเหตวะอินทริยานิรขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิเจตวะขีลังเจตวะปลีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมลาจขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปะหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกตตูสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตะ ทโวจะสิโลกะมนุกัสสามิยถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคริขพรังปริตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาลมหังสาพิสัมพุโนโอตตะมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาปิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัตเวตโตอามันติสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกยาภิกันตาเทวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตพุทธสะสาสะนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานทัสสนังอเปเกสตมัทธขุงสหสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสัสสานังอมนุสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาปุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวคิตวานจักขุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปุพโสสตตะสัสสาวยขาภุมากปิลวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง จัสสหสาเหมวตายขนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปจสตายขนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตะสหัสสัง ยักขานังปิลุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคะสะมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโถปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมหนานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจุตโรทิสาทัทละมานาอถังสุวเนกาปิลวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถา มายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกามะเสโถจากกินุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตะเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุรวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธพาสาราชุพิโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนภาสานาคาเวสาลาสัตชกากัมพลสัตราอาคูปายาคาสยาติพิยามุนาตตลัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสะมิติงวนัง เยนาคราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายะสาเตวนมัชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนะโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปันนาสรณมคังสุพุทธังชิตาวชิราเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจาภาราโทนมุจีสหสตัญจะพริปุตตานังสเพเวโลจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังโรพัทธมุปาขมุงสมิโยธานิพัฒถันเตภิกขุนังสามิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสห เมตตากรุณากยิกาอภุเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจนามาคูปุรักขิตาสุเรสูปนิสาเทวาสุเรมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทะ วลาหกาวสุนังวาสโวเศโถสโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูสภูเทวาชลมคิสิขาริวะปริตกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสัทธมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคุอคูวสวเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิตาปทูสิกาอาคุอาคุมโนปทูสิกาอัฏฐคูหริโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคุเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหารุณาอคุเวคะนสาสหะ ปตตะไคหาปโมขะอคุเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาระคะชามิสกาจะยสัสสิโน ตเนียงอาคาปะชุนโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิดายามากัตกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลมัสเสฏฐาชุตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัตคูปรณิมมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสะมิติงวนังสัตเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะพุทธชาติมักกลีขังโอคตินามนาสวังทะเขโมคะตลังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุพรหมาประมัตโตจัปปุตตะอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสะมิติงวนังสสะพระมะโลกานังมาพระมาพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมระเสนาภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคันหถะพันธะละเคนะพันธะมัตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตโกจินังอิติตถะมหาเสโนกนเสนังอเปสยิปานินาตลมาหัจจะสลังกตวานเพระวังยถาปุสโกเมโคเทยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวกิตวานจักขุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกศาสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมะกะรุงสุตพุทธสะสาสะนังวิตะระเคหิปกามุงในสังโลมปิอินชยุงสเพวิชิตะสังคามาพิยติตายิสัสสิโนโมทันติสัพพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทสวดจุลชยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารตตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะพระเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพรหมชัยประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนะทินะทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนรชี ชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะโพตกาลีชยชยทุนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานามุขชาชยชยวรุณมุขสัตราชยชยจพานทินาคกุลคันถกชยชยคชคนณตุรงสุขระผู้ชงสีหพยคทีปาชยชยวรุณมุขยาตราชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชยชยสุขสุขาชีวีชยชยธรณีสเลสหสุชัยยาชยชยธรณีสันติสทาชยชยมังกรดัญญาภวเคชยชยวรุณยักเขชยชยลักขเสสุรพุชเตชา ชยชยพระเมนทคณา ชยชยราชาธิราศาสชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหเรนเทวาชยชยพรหมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตตลัตตโกอัฏฐาระสามหาเทวาสิทธิตาปัสอาทิโยอิสิโนสวกาสัพพาชิยรโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชยสุทธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชิมังคลังชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิเชสุเชมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสวบาตังสุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุตังพมะจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสัสเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาทิคายุกาสทาโหนตุสุกลาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินสาสนัง ยากาจิปัฒนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวสังวัสสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง